สวัสดีครับ เจอกับต้องสองดอกอีกเช่นเคย วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป วัดชัยฉิมพลีกัน ก็กลับมาอีกครั้งกับ300 บาทเที่ยววัดของเรา วัดชัยฉิมพลี โอเค เขาบอกว่าวัดชัยฉิมพลีเนี่ย มันมีตลาดนัดด้วยตอนเย็นๆและของถูกมาก ไม่ได้ตามใครนะ แค่ไปดู Nat vs Food มาไม่ได้ตามใครเลยจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ไลค์ subscribe ด้วยเดี๋ยวเรานั่ง509ไป509มาแล้วไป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  นี่เรานั่ง509ไปเพชรเกษม เพชรเกษม48ไปเพชรเกษม48 509เอาละ เรานั่งรถเมล์สาย509มา21 บาท ตีกลมๆซะ20แล้วกันเหลือ280มาตอนนี้เรามาถึงไอ้นี่แล้ว เพชรเกษม48เพชรเกษม48เขาจะมีสถานี MRT อยู่นะเนี่ยผมอยู่บนสถานี MRT สถานีเพชรเกษม48ก็ ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ได้ รถไฟฟ้าก็มาต่อบางหว่าต่อบางหว่าแล้วมาต่อ MRT อ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปที่ เพชรเกษม48อยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ กำลังมั่วๆไป ผมว่าผมน่าจะต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปอ่ะเพราะว่า วัดน่าจะอยู่ลึก วัดชัยฉิมพลีน่าจะอยู่ลึกอยู่ อ่ะคงต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแหละแต่ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกัน ไปมั่วๆเอาตรงนั้นแหละ แล้วผมก็มาถึงวัดชัยฉิมพลี นี่บรรยากาศวัดชัยฉิมพลี ตรงนั้นเป็นสถานที่ไหว้พระนะแต่เขากำลังบูรณะอยู่ผมก็เลยไม่ได้เข้าไป วัดชัยฉิมพลี นี่ก็เป็นศาลาการประเรียน ตรงนั้นก็มีศาลาฮะ นี่ก็คือบรรยากาศวัดชัยฉิมพลี โอเคนะ ผมไม่ได้เข้าไปไหว้พระหรอก ก็เราก็นั่งมอไซค์เข้ามา30 บาท จากปากซอยเลยจากปากซอยเพชรเกษม48เลยนะ เข้า มาถึงที่ตลาดนัดเลย ช่วงเย็นมีตลาดนัดอยู่ข้างหลังวัดเนี่ย ข้างหลังวัดชัยฉิมพลีเนี่ย เดี๋ยวละผมกำลังเดินเลาะไป เดินเลาะไป เดินเลาะไปที่ตลาด ไป เราไปดูกันอุ้ยตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่แล้ววันเนี้ย นั่งรถมาประมาณ51 บาท เหลือประมาณ250 มื้อนี้เรากินสัก100 กว่าบาทแล้วกัน ผมว่าผมตั้งเป้าไว้ประมาณ140แล้วกัน140เนาะ ดูสิ140ตลาดนี้จะทำให้เราอิ่มได้ไหมได้ข่าวว่าตลาดนี้ของถูกมาก ไปเราลองดูกันเอาจริงๆนะ ที่ผมมาเนี่ย ผมตั้งเป้าไว้นะผมอยากจะกิน ซาลาเปาทอดน้ำกับเอแคร์แล้วลองดูกัน วันนี้ได้ไหมซาลาเปาทอดน้ำกับเอแคร์ ไป เนี่ยกำลังเดินเข้าตลาดแล้ว เดินเข้าละเดินเข้าละ ว้าวุ่นเลยว้าวุ่นอย่างนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อุ้ยเดินเข้ามาเจอซาลาเปาทอดน้ำเลยเอา เราสั่งไว้ก่อนดีกว่า เราสั่งไว้ก่อน
ข้าวเจ็ดกอไก่ครับ มาพอดี
จะบอกว่ายืนหน้าร้านซาลาเปาสั่งไอ้นี่ไปแล้ว
เมื่อกี้ผมก็สั่งซาลาเปาไส้หมูสับไป2 ลูก แต่ต้องคอยหน่อย ก็เลยออกมาเดินหาอะไรกิน ไป หาอะไรกินกันดีกว่าหาอะไรกินกันก่อน นี่ผมเจอทีเด็ด ร้านขนมไทย เอา ขนมต้ม กล่องหนึ่งครับ ครับผม ได้ขนมต้มมาอีก20 บาท เป็นไงขนมต้มเราต้องเล่นทุกตลาด ร้านขนมเขาชื่อร้านขนมเจ๊ติ๋วนะ น่ากินดีเขามีถั่วตัดด้วย ถั่วอะไรสักอย่างอ่ะสีเหลืองๆอ่ะน่ากินว่ะ แต่ผม เน้นขนมต้ม อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เจอตุ๊กตาเบเกอรี่ว่ะ โอ้ยนี่พิซซ่าว่ะ พิซซ่ารอก่อนวับ เอแคร์ว่ะเอแคร์
ครับเดียวแม่เลยจ้ะ
เอแคร์
6 8 10 2 14 145 บาทหลานใช้ตังค์จ้ะ
ไส้กรอก25นะคะ
20 บาทครับพี่
เอแคร์ป่ะ25ใช่ไหม
ใช่เป็นนมสดนะ
ครับครับครับ
แล้วจะมีแค่เอแคร์25ไส้กรอก25แฮมเบอร์เกอร์25นอกนั้นยี่ทุกอย่างเลยครับ
โอเคครับ
แล้วเลยจากลูกค้า
อย่างเดียวอย่างเดียว
กล้วยหอมลูกใหญ่นะพี่วันนี้แม่ทำลูกใหญ่มากเลย ใหญ่มากจริงๆแม่แค่ละเมอ
ครับ
ใหญ่จริงวันนี้
เอ้ยผมเจอข้าวหมูกรอบ45 บาทเองเดี๋ยวเราลองกินกันดูดีกว่า ข้าวหมูกรอบเว้ยเฮ้ย ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
หมดเหมือนกันเป็นไปได้ที่จะหมด
ได้นะ น้องธรรมดา45
อันนี้เป็นไงเนาะอะไรครับ
เอาข้าวหมูแดงทุกอย่างมีกล่องไหมครับ
มีค่ะกล่องพิเศษนะคะ
ได้ ฮะ
หนึ่งกล่องนะคะ
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่อง
พอดีป้าทำไม่ทัน
ครับ
ไม่ทันก็เลยไม่มีวางเลยต้นหอมไหมต้นหอม อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ
ค้ามาเยอะวันนี้วันอาทิตย์
ของน้องกล่องหนึ่งเนาะ
กล่องหนึ่งเท่าไหร่ครับ
คนละครึ่งไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
55ครับ
โอเค
ทุกอย่างกล่องหนึ่งแล้วก็ไม่เอาหมูกรอบกล่องหนึ่งโอเคค่ะ คู่นะ
เดี๋ยวรีบทำให้เลยกลัวไม่
ไม่มีของ
ครับ
อ้าว อย่าง
ขอช้อนด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมก็ ซื้อของไปประมาณ120แล้วนะเอแคร์25ข้าวหมูแดง ก็55ผมสั่งเป็นพิเศษมานะพิเศษใส่กล่องถ้าเป็นห่อละ45 บาท แล้วก็ขนมต้มอีก20สั่งซาลาเปาไป2ลูกอีก20เป็น120ละ เอ๊ะ เราลองหาอะไรอย่างอื่นกินกันสักอีกอย่างหนึ่งไหม โอ้ยอันนี้มันคืออะไรอะครับ
ใช่เฉากล้วยอบกล้วยค่ะใช่เฉากิน
อ๋อโอเค
เค็มอันไหนเค็ม
เขียว
เอากล่องหนึ่ง
อันนี้ข้าวโพดรวมมิตรผสมหรือเอาอะไรดี
เอาผสมครับป้า
ผสมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผสมหนึ่งกล่องกล่องเดียวนะ
ครับผม
จ้า
ใจเลยว่าวันนี้ไม่ได้ทำขาย
ทำวันนี้ทำเยอะด้วย
กล่องเดียววะเฮีย
กล่องเดียวครับ
คนละครึ่งเหรอ
ไม่
คนละครึ่งได้ค่ะคนละครึ่งได้เลย
ได้ขนมไอ้นี่มาไม่รู้ขนมอะไร มันชื่อเรียกอะไรวะ ขนมคล้ายๆขนมผักกาดอ่ะ ไม่รู้อร่อยเปล่าเดี๋ยวเราลองชิมกันดู เอาละครับเรามาเคลียร์ลองเคลียร์ค่าใช้จ่ายกัน140ของเรา ได้อะไรมามั่ง อันนี้ขนม อะไรสักอย่างอ่ะ25 บาท มีน้ำจิ้มมีอะไรด้วย น่าอร่อยดีอันนี้ เขาเรียกขนมอะไรวะ จำไม่ได้อ่ะ เขามีน้ำจิ้มหวานๆมาให้ด้วยเดี๋ยวเราลองชิมกันดู แล้วก็มีเอแคร์25 บาทเหมือนกัน2อย่างรวมกันเป็น50แล้ว2อย่างรวมกัน50ส่วนข้าวหมูแดงหมูกรอบ พิเศษ55 105 บาท105 บาท แล้วก็ไอ้นี่20ซาลาเปาทอดน้ำอีก20 125 บาท ขนมต้มอีก20 145 บาท เกินมา5 บาท และคำถามเดียวเลยจะกินหมดยังไงวะเนี่ย เพราะว่าที่นี่อาหารค่อนข้างถูก คือคำเดียวเลยกินยังไงก่อน กินยังไงก่อนกินยังไงให้หมดก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากนี่กันก่อนเลย โอ้ยซาลาเปาทอดน้ำแม่งร้อนว่ะพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน โอ้แม่งร้อนจริง ร้อนจริง เรากินขนมไอ้นี่กันก่อนดีกว่า อยากลองชิมว่ะไอ้ขนมเผือกกับข้าวโพดอะไรเนี่ย แล้วเขาก็มีน้ำจ้งน้ำจิ้มมาให้ด้วย มันน่ากินสุดๆเลยนะ มันคล้ายๆขนมผักกาดอ่ะ จริงๆ เนี่ยดูดิ เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่าล่วงอย่าล่วงเป็นเผือกกับข้าวโพด เดี๋ยวราดน้ำจิ้มก่อนเขามีน้ำจิ้มเนี่ยไอ้นี่มาให้ น้ำจิ้ม เราราดลงไปเลย25 บาทนะเนี่ยอันเนี้ย มันหอมๆเหมือนกุ้ยช่ายเลยอ่ะ นี่ เฮ้ย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย แล้วก็พออันนี้อร่อยเลย ขนมอะไรไม่รู้อ่ะ มันจะคล้ายๆกุ้ยช่าย ถ้าไม่ใช่ แต่อร่อยว่ะ รสชาติมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ สุดยอดอร่อย25 บาทมาต้องกินอันเนี้ยอร่อยมากคล้ายขนม อะไรวะ มันอร่อยนะ ข้าวโพดยังอร่อย เผือกจะไปเหลืออะไร นี่ เผือก เผือกก็ดี ไอ้เผือกนี่อารมณ์คล้ายๆแบบ บ๊ะจ่างอ่ะ คล้ายๆเผือกบ๊ะจ่างอ่ะ อร่อยว่ะ ในนี้มันก็จะมีเผือกมีถั่ว แล้วก็มีตั้งโอ เฮ้ยพอผสมกันพอผสมกับแป้งกับอะไรเนี่ยอร่อยว่ะ อันนี้สุดๆของจริง25 บาทเนี่ย มาเลย ต่อไปเรากินข้าวหมูแดงกัน ข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง พิเศษ55 บาท แต่ลืมเขาบอกเลย กุนเชียงหมู ไข่แน่นๆเนี่ยเลย กุนเชียงหมูไข่แบบแน่นๆเลย เดี๋ยวให้ดู นี่เลยกุนเชียงหมูไข่แน่นๆนี่55 บาทเลย โอ้โห น่ากินสุดๆขอบอกว่าเขาไม่ห่วงน้ำจิ้มเลยนะเนี่ยเขาไม่ห่วงน้ำราดเลยน้ำราดมาเต็มๆแน่นๆเลย นี่ น้ำราดมาแน่นๆเลยกุนเชียงข้าว นี่คือข้าวหมูแดงสูตรโบราณน้ำราดไม่หวานเข้มข้นอร่อยกลมกล่อม น้ำราดไม่หวานเลย แล้วพริกในเนี้ย มันคือพริกขี้หนูเว้ย มันคือของโบราณเว้ย โอ้โห อร่อยว่ะ จะใส่ ซอสไอ้นี่ก่อน ซีอิ๊วดำไม่ใส่ละกินเลยดีกว่า อร่อยอันเนี้ย โอ้โหอันนี้มาก็ต้องกิน นี่ไข่ครึ่งฟอง ไข่เป็ดครึ่งฟองไม่ใช่ไข่ไก่แน่นอนไข่เป็ด ครึ่งฟองสวบเลย ไข่เป็ดมีความยางมะตูมอร่อย รู้เลยว่าใช้ของดี กุนเชียงยังอร่อยอ่ะ มาเที่ยวนี้กินหมูกรอบกันบ้าง หมูกรอบหนังกรอบเลย ฉ่ำๆเลย หนังกรอบและฉ่ำเนื้อฉ่ำๆเลยไม่แข็งกระด้างเลย ที่เด็ดของเขาคือน้ำราดเลยนะจะบอกให้ หมูแดง หมูแดง หั่นมาชิ้นไม่หนาไม่บาง กำลังกิน ผมเข้าใจแล้วทำไมร้านนี้เขาหมดเร็ว เมื่อกี้ผมไปผมเห็นเหลือหมูกรอบแค่นั้นนะ เหลือหมูกรอบแค่2 ชิ้นนั่นน่ะ รสชาติสูตรโบราณน้ำไม่หวานมาก กลมกล่อม ส่วนหมูกรอบกุนเชียงไข่ โอเค ทำได้โอเคมาก หมูกรอบ หมูแดงและหมูกรอบ และกุนเชียงหมูแดง อร่อยสุดๆ มาเลยซาลาเปาเราน่าจะเย็นแล้ว ซาลาเปาทอดน้ำ ไส้แน่นเปี้ยะนี่ไส้ เข้าใจแล้วทำไมคนต่อคิว แน่นเปี้ยะ โอ้โห และที่สำคัญ รสชาติไส้อร่อยด้วย อันนี้สุดๆอันนี้ดี แต่ลูกหนึ่งเก็บไว้ก่อน กินไม่ไหว ไอ้ขนม2 ชิ้นนั่นน่ะเอาซะล่วงเลย ไส้แน่นๆ เดี๋ยวเราต้องลองขนมต้ม นี่ขนมต้ม ได้มาแล้วขนมต้มนี่ เดี๋ยวชิมเลยถ้าทางแป้งจะบางน่าดูเลย แป้งบางจนเห็นไส้ พอๆกับตลาดเซียร์รังสิตเลย พอๆกันเลย แต่ที่นี่มะพร้าวอ่อนมาก อร่อยมาก ตัวแป้งอาจจะสู้ที่เซียร์รังสิตไม่ได้นะ แต่ไส้อร่อยเลย และที่สำคัญมะพร้าวดีมาก ตัวมะพร้าวอ่อนดีมาก เนี่ย เห็นไส้ไหมแทบจะทะลุออกมาแล้ว ไส้ อย่างเยอะ มะพร้าวอย่างอ่อนอ่ะ20 บาทไม่แพงเลย อันนี้ไม่แพงเลย อร่อย เป็นที่หนึ่งในใจได้เลยเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ หมดไปอีกหนึ่งอย่าง เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองชิมอันสุดท้ายกัน ชิมนี่กัน เอแคร์ ผมขอชิมแค่2ลูกพอนะ เพราะว่า กินไม่ไหวแล้ว กินไม่ไหวแล้ว ขอแค่2ลูกพอ ลูกใหญ่ด้วย ในกล่อง25 บาทเนี่ย มี6 7 8 8ลูก เขาเป็นเอแคร์นมสดนะ เนี่ยดู ครีมนมสด ครีมแน่น แป้งบาง อร่อย ครีมแน่น แป้งบาง หวานน้อย แต่ยังพอมีความหวานอยู่ ถือว่าเยี่ยม 25 บาท ถือว่าคนลุมถูกต้อง ใช่ มาต้องเอา เอแคร์ อร่อยมาก เอาละครับ EP วัดชัยฉิมพลีของเราก็จะประมาณนี้ ก็ซื้อของกินไป145 บาท ค่ารถมา 50 บาท ก็ 190 บาท โอ้ย ขากลับสบายๆ ชิวๆ ไม่น่าเกลียดเนาะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ ขามา 50 บาท อันนี้ซื้อของกินไป 145 บาท ก็ 190 อ่ะตีสัก200อ่ะตีสัก200เดี๋ยวออกไปก็ค่ารถกินน้ำก็ไม่ถึงละ300วันเนี้ย โอเค EP นี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนวัดชัยฉิมพลีก็เขากำลังบูรณะตรงที่ไอ้นี่อยู่นะ ตรงที่ไหว้พระอยู่ ถ้าใครมาก็มาตลาดตรงนี้ได้ ของกินถูกและอร่อย บางอย่างก็ราคามาตรฐานบางอย่างก็ถูก แต่เรื่องรสชาตินี่ ที่ผมกินมาน่ะ โอเคทุกร้านนะ โดย โอ้โห ไม่ใช่ว่าโอเค อร่อยเลย อร่อยแล้วมันถูกมากเฮ้ยมันไม่ใช่ถูกมาก มันถูกอ่ะ มันถูกกับคุณภาพของอาหารน่ะ เออ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้กดแชร์ไลค์ subscribe ด้วย เจอกัน EP หน้า ไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายบาย